ฮะตลกจังเลย สวัสดีต้องการน้ำสักแก้วไหมครับ ไม่ค่ะ แล้วถ้าเครื่องดื่มล่ะ เราชอบอาหารสีฟ้าแบบนี้แหละ
Okay.
เลือกได้ดีครับ สักครู่เดี๋ยวเครื่องดื่มแสนวิเศษของคุณจะมาแล้ว โอ้ขอบคุณ วิเศษจัง อร่อยมากๆต้องอย่างนี้สิ สุดยอดไปเลย โอ้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา ยินดีต้อนรับสู่ challenge ที่ช่องของเรา เจ๋งไปเลย ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหม เอาสิ โอ้โห มันคืออะไร ห้องน้ำอ๋อ ฉันไม่เข้าใจเลย ฮะ ตลกจัง แปลกมากอ๋อฉันเข้าใจแล้ว ข้างในมีผงแสนอร่อย และมีอมยิ้มสีฟ้าสองอันให้จุ่มลงไปด้วย ก่อนอื่นให้เลียแล้วก็จุ่มลงไปในผงแบบนี้ แบบนี้อร่อยกว่าเดิมเยอะ เจ๋งอะ โอ้อยากรู้จังว่าอมยิ้มอันที่สองมีรสชาติเป็นยังไง ต้องลองดู โอ้โห เปรี้ยว แต่ฉันชอบนะ ฟีบี้โชคดีจังฉันอยากลองเหมือนกัน เธอก็มีขนมของเธอนะลองสิ
Okay.
จริงด้วย โอ้โห นี่มันวิเศษไปเลย ฉันชอบอาหารสีฟ้ามากๆโดยเฉพาะเจลที่เป็นแบบนี้ และลูกกวาดก็อร่อยเกินบรรยาย ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน
Cool.
แค่ต้องบีบเจลลงไปเท่านี้ก็ลองได้ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เอาเข้าปาก เป็นรสชาติที่สดชื่นจริงๆ โอ้โหฉันอยากกินจับจับแบบนั้นบ้าง ซูซี่ขอเจลนิดนึงได้ปะ เออ ก็ได้เอาไปสิ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องให้ผงลูกกวาดกับฉันด้วยนะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันเทลงไปให้เธอ ขอบคุณ นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ใช่แล้ว เอาไปสิได้เจอนี้ขนมของเธอจะอร่อยยิ่งขึ้นนะ โอ้ใจดีจริงๆขอบคุณสำหรับมิตรภาพของเรา โอ้ออกมาอร่อยมากๆ เห็นด้วย มันทั้งหวานและก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน สุดยอดไปเลย พวกเราเก่งมาก ไอเดียก็เจ๋งด้วย ตอนนี้ลิ้นของเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตลกจัง ใครจะเปิดก่อน มาตัดสินกันไหม
Okay.
ได้เลย เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ โอ้เย่ โอ้โห ฉันได้เจลลี่ในกระบอกฉีดยาอันใหญ่ ไม่อยากจะเชื่อ
Cool. Oh, really?
มันทั้งสวย
Yahoo!
แล้วก็อร่อยมากด้วย เจ๋งอ่ะ โอ้ดูสิฉันยังมีลูกกวาดด้วยนะ เจ๋งจัง ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิ มันเป็นประกาย แล้วก็มีเสียงสู้ที่ลิ้นของฉันด้วย เจ๋งไปเลยฟีบี้ ฉันอยากลองกินคู่กับเจลลี่ดู นี่มันสุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลยจ้า โอ้ไม่นะ ฉันได้ชีสเหม็นๆ ดูเหมือนมันจะขึ้นราด้วย ฉันหายใจไม่ออก น่าสงสารจังซูซี่ เราต้องช่วยเธอ พนันได้ว่าการฉีดเจลลี่หวานๆเธอครั้งเดียวต้องทำให้เธอกลับมามีสติแน่นอน อ๋อ เอา ขอบคุณนะฟีบี้ ฉันรอดแล้ว และชีสล่ะ ไม่ ฉันไม่กิน เสียใจแต่เธอต้องกินมัน ก็ได้ น่าขยะแขยงนี่มันแย่ที่สุดเลย ฉันขอโทษนะซูซี่แต่ว่าเธอทำได้แล้ว อ๋อเจ๋งไปเลย เราโชคดีมาก จริงด้วย ตีมือกันหน่อย มาเลย ฉันได้เจลลี่ทาปากสีฟ้า ได้เราแต่งหน้าสวยๆกันแล้ว
Okay.
อ๋อ มันอร่อยมากๆ ฉันชอบจัง ฮะ เจ๋งด้วย อ๋อ ฉันยังมี sprinkle อีกด้วย เราสามารถเต้นกับมันได้โอ้ ตอนนี้มาตกแต่งปากดีกว่า เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สุดยอด ดูนี่สิ ฉันมีลูกตา กุ๊กกุ๊กกู ฮะ ตลกอ่ะ ใช่แล้ว เราจะเป็นยังไงถ้าเรา sprinkle ที่ลูกตาด้วย อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ มาหาคำตอบกัน ไอเดียเจ๋งมาก อ๋อ มันนุ่มนุ่ม พิเศษไปเลย แถมยังมีน้ำหวานในหลอดด้วย สุดยอด นี่มันเจ๋งมากจริงๆ เราเก่งมาก เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตาฉันเปิดแล้ว ฉันชอบอมยิ้ม แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันคืออะไรหนอนผีเสื้อมาจากไหนฮะ ฮะตลกเป็นบ้า แล้วฉันได้อะไร โอ้มันคือระเบิดเหรอแม่จ๋าน่ากลัว มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมเธอเป็นอะไรมันคือขนมนะ ฉันขนลุก ฉันก็ได้จะลองดู โอ้ฉันรอดแล้วเธอพูดถูกแน่นอนอยู่แล้วเธอสามารถเข้าปากได้ จริงด้วยขอบคุณนะ โอ้มันเปรี้ยวมากฮะเธอทำหน้าตลกจัง เจ๋งฉันอยากกินมากกว่านี้ขอฉันสักคำได้ปะไม่ ขี้งกจริงๆแต่ฉันช่วยเธอไว้นะ ให้เกิดอะไรขึ้นหมดแล้วเหรอ น่าเสียดายจัง ฮะมีคนกินเยอะไปแล้ว ฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สิอีกนะ แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครก็ได้ช่วยด้วยมันจะระเบิด มันก็แค่ขนมช่างเถอะ โอ้
Come on!
แล้วเข้าซูซี่ โอ้ไม่นะฉันลืมลูกกวาดไปเลยมันน่ากลัวแค่ไหนแม่จ๋าแต่เดี๋ยวก่อนสิมาอร่อยนะฉันชอบมันหวานๆเหมือนที่ฉันชอบเลย เอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ไม่นะไม่อยากขยับอยู่ในปากของฉันนะแย่ น่าขยะแขยง ฮะเธอยังไม่ลืมอมยิ้มที่เหลือใช่ปะ ให้ตายเถอะ อ๋อไอเดีย ฟีบี้อยากเห็นเคล็ดลับของฉันไหม ดูนะ 1 2 3บูมหายไปแล้ว ฉันมีไอศครีมที่เจ๋งจริงๆอะไรอีกเนี่ยพอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ๋งมากซูซี่ นี่สาวๆใช่อมยิ้มของเธอหรือเปล่า โอ้ ยอมรับมาแล้วคืนไปซะ มันคืออมยิ้มของซูซี่ ไม่นะอย่า แบบนั้นเลย ฮะเคล็ดลับไม่สำเร็จใช่ปะ ฉันให้เธอก่อนไม่ฉันให้เธอ อ๋อขอบคุณ อ๋อฉันได้น้ำอัดลมเจ๋งฉันหิวน้ำมากๆแล้วเมื่อไหร่จะลอง
Cool.
สุดยอด โชคดีจังเลย
Yahoo!
นี่สำหรับเธอนะเพื่อน อร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าแก้วนี้ทำมาจากเยลลี่จริงด้วย สุดยอด
Cool.
เจ๋งอ่ะ ขอฉันเปิดเลยนะ แน่นอน โอ้โหโชคดีจัง ฉันได้เยลลี่แบบนี้ฉันรักมันมากมันคือสีฟ้าแล้วก็หวานด้วย ฉันมีความสุขจัง แล้วเธอล่ะชอบอาหารสีฟ้าไหมถ้าชอบงั้นก็กดไลค์ได้นะ นี่ซูซี่ฉันต้องการหลอดเพื่อดื่มน้ำจากแก้วนะ ฉันขอเยลลี่สักอันได้ปะ อะไรไม่มีทาง เฮ้ยขี้งกโอ้โหนั่นอะไรอะไหนฮะติดกลับแล้วเธอขโมยเยลลี่ของฉันไป โทษทีแต่ฉันต้องการหลอดจริงๆนะเจ๋ง ไม่ยุติธรรมเลย อ๋อไม่เอานะไม่เห็นต้องโกรธอยากลองขนมของฉันไหม เอาสิอย่างนี้ถึงยุติธรรม อ๋อมันอร่อยมากๆโอ้เย่ฉันรักอาหารสีฟ้าสุดๆ